รอด้วย
มามามาเข้ามาเข้ามาบอลเข้ามา
รอด้วย
เร็วๆวิ่งมา
มาแล้วอย่าปิดทำไมเฮ้ยปิดไว้กันแหละดาวไปดีกว่าปะ
ยอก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 เอาไปไปมา
กูวิ่งจริงนะกูบอกกูวิ่งจริงนะ เสียงอะไรวะ
ใช่ไหมพี่แบ๊
ไม่มีเสียงอะไรใช่ไหม
พี่คิดว่ามันอยู่ตรงนี้
เสียงยังไง
เสียงพ่อ เสียงพ่อไอ้โมจินอนกล
เหี้ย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 
หากูตัด
เสียงพ่อไอ้โมจินอนกล
คือมันว่า
อ้าว
อุ้ย
มัน
โอเค
คือมันไล่วิ่ง
เสียงปลา
คือมัน คือมันวิ่งไล่พี่ไปอ่านใช่ไหมแต่ผมไปวิ่งเผลอไปโดนทางตันเนี่ยมันไม่ไล่ผมตามก้นมันมา
ได้ยินเสียง ใช่
เอาป้าว่าไง
เมื่อกี้เราได้ยินโอ้โห
เอาแล้วแฟนมึงอะ
อ้าว
นั่นน่ะพี่ยืนอยู่
เราทิ้งดาวเอา
แสดงว่าโดนใช่ไหม
เราด้วยเราด้วย
แล้วดาว
วิ่งสิครับลง
วิ่งสิ วิ่งอยู่นี่แหละไม่เห็นกูหรอก
เอาตันเอาตันเอาเจ็บเอ้าเราเอากูอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ไหน
ไอ้โมจิวิ่งไปไหนแล้วน่ะ
เออ
อย่า
ไอ้ดาวมานี่ดี
อย่า
เออมาไล่ปลาหลังเข้าละ หลังเข้า อันนี้ขยับได้ปะวะ
อย่าวิ่งลูกวิ่ง
แล้วไม่มีใครบอกกูว่ามันขยับไอ้เหี้ย
กัดปลาตายไปแล้วเลย
ไอ้โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์เกิดหน้าถ้ำเลยมารับผมด้วยมารับผมด้วยมารับผมก่อนมารับผม
จะไม่ได้แล้วมีหลายตัว
ชิบหาย
ก่อน
ทุกคนรออยู่กลางถ้ำ กลางถ้ำ
ผมจะทำหน้าที่เป็นพี่ที่ดีผมจะไปรับ
มารับผมก่อนทุกคน
เยอะไปแล้ว
แล้วตัวไหนมันหลอกกูบ้างเนี่ยอยู่ไหนกันน่ะ
ชิบหายแล้วแล้ว ตัวไหนมันขยับได้ตัวไหนมันขยับไม่ได้
อ้าวมันอยู่ไหน
ผมมาแล้วพี่เจผมมาแล้วโอ้มีพี่ที่รักผมพี่มารับ
บ้างอะไรเนี่ย เราก็ไม่รู้อ่ะ
อย่าเพิ่ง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 รี
ผมโอ้
stamina ก่อนอย่าให้วิ่งอีกเหรอ
อ่ะไป
วิ่งไปไหนอะ
ที่ขา
พี่เจ
เฮ้ย
ฟระวังหลังเข้าหลังเข้า
เย็นดิไอ้เหี้ย stamina กูหมดอย่าเพิ่งวิ่งมา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่รู้เยอะไม่รู้ประสงค์ อุ้ยเหี้ยเสียงอะไร
โอ้ยน้อยชอบด่านนี้นะ
เดี๋ยวนะมึงอย่าบอกนะไอ้ตัวคานอ่ะ
มีจำสแกร์ใช่ไหม
ไม่มีขี้โง่
น่าจะมี
จำสิจะเหลือ
จอแล้วนั่นไง
กูยังพูดไม่ทันขาดคำเลย
ขนาดนั้น
ไอ้หมายัดแม่
ไม่ชอบด่านนี้
อยู่ไม่นานแล้ว
แหมมีทักไอ้เหี้ยมีทักทายด้วยแม่
เหี้ย
มีวิ่งมาทักซะด้วย
งเลย โอ้โห
อ่ะทั้งหมดแล้ว
เอาเชี่ยตัน
เอาทางตันตายหาอะไรเหี้ยเอ้ย
โอ้ งั้น
มาทางขวามาทางขวาขวาอย่างเดียว
มันไม่วิ่งมาพี่มันไม่วิ่งมามันไม่วิ่งมา
ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวมันก็มา อย่าบังดิมองไม่เห็นผี
นี่เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่
ได้อยู่นะ
เออเนี่ยคือทุกคนอยู่ตรงนั้นใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวขวาอย่างเดียวเลย
ไหนวะ เลี้ยวขวาอย่างเดียวใช่ไหม
ขวาอย่างเดียวใช่ไหม
โอ้ยไอ้เหี้ยเลี้ยวขวาไอ้ยัดแม่
นั่นไง ไปซ้ายก่อน
ไปใส่เหี้ยวิ่งขวาแล้วพี่มันวิ่งขวายาวเลย
เอามาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจฟมันไปหาเจฟแล้วไปหาเจฟแล้ว
พี่จะมาแล้วพี่มาแล้วพี่จะมาแล้ว เอ้าไปไหนกันแล้วอ่ะ
เอ้า เขามาซ้ายกันหมดแล้วมึงไปขวากันเหรอ
บอกว่าเขามาซ้ายกัน ไปขวาอยู่คนเดียวเลย
ไปขวากันทำไมเรา
เฮ้ยมารับ
มาเลยพี่
ครับผม
ผมก่อนได้ไหมอ่ะมารับผมก่อนได้ไหมอ่ะ
แล้วมึงไปขวาทำไมล่ะเขาบอกไปซ้ายอ่ะ
ปาอยู่คนเดียว นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อะอะไรอะ
อะไร
อะไร
อะไร ใช่อ่ะ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยโอ้โหแม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ต่อหน้ากูเลย
ไดโจบุ
โอ เค โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย
ในจุบซ้ายนะ
เย้
คนเข้ามากันหมดแล้วทำไมไม่ตามมัน
เลี้ยวซ้าย
มันเพิ่งไปซ้ายไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
แล้ว
มึงให้กูเอามาหามันเปล่าวะไอ้ส้นตีนนี่แม่งจะหลอกกูไปตายเชี่ยนี่
เออมันไป ซ้าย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 
โอ้โห
วิ่งดิวิ่งดิ
ไอ้เหี้ยแม่งตามด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้ดาหลังดาหลังดาหลัง
มานี่มานี่โดนดาวแม่งตาม
ไอ้เหี้ยวงแตกไอ้เหี้ย
ตามมันตามมันตามมันตาม มันตามมัน
พี่เจ พี่เจมาด้วย
ไอ้เหี้ยแล้วตามกูด้วย
มันตามใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยพี่เจพากูวิ่งมั่วแล้ว
โอเคน้อง น้องตามนี้ไปมันตามพี่มันตามพี่มันตามพี่มันตามกูมันอ้า
ไอ้เหี้ยพี่เจ
ไอ้มันวิ่งโคตรระทึกเลยป้า
พี่ตายแล้วนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
นี่กูอะ
ไอ้เหี้ย
ไปรับพี่เขาก่อนไหม
ไอ้เหี้ยเราอยู่ไหนก่อนประเด็นพี่เราวิ่งโคตรมั่วเลย
ไหนอะ
กูไม่รู้
นี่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 
พี่ใจ ฮะอะไร อ๋อ
โอ้กูเกิดใหม่เลยนะ
โอเคเรามาเจอทางเข้าพอดี
ไอ้เหี้ยผมกับพี่เจแม่งโกยแนบเลยเอ้า
เอ้าโอ้โหเชี่ยโอ้ย
เรียบร้อย
โอ้ตกใจ
ไม่ใช่ว่าให้กูไปฟันหัวใจนะ
ฟันคออสูร
เข้าตรงถือเทียนนี่แหละ
หลบในพุ่มไม้เลย
เฮ้ยเหี้ย หลบในพุ่มไม้ว่ะ
กูเพิ่ง
หลบ
พุ่มไม้พ่อมึง
โอ้โหแม่งเอ้ย
หลบในพุ่มไม้ไอ้เหี้ย
เพิ่งจะพูดเนี่ยกูเพิ่งพูดเลยหลบในพุ่มไม้ก็เราจะบอกว่าหลบพุ่มไม้เราจะปลอดภัยไอ้เหี้ย พุ่มไม้พ่อ
โอ้โหเหี้ย้
เฮ ยเยี่ยวเหนียวเลยกู
โอ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้โหนี่ไงผีที่เราโดนหลอกมันมาโดนแขวนตรงนี้เต็มเลยอะพี่
เฮ้ยแสดงว่าตัวนี้มันโหดกว่า เฮ้ยมีประตู
ตามไอ้ปลาไปก่อนแล้วกันถ้าเจอมันเราค่อยวิ่ง
แบบใหม่เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เขาตู้เดซึโกะจัง
ตัวนี้วะ
เอ้ยเรามีดาบเราจะกลัวอะไร
เออฟันคออสูรไงพี่อสูรแมงมุม
เหี้ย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 
ไอ้เปิดไอ้ดา
เรามีดาบเราจะกลัวอะไร
ไอ้ดาวแม่งอยู่ในตู้คนเดียวไอ้เหี้ยกูบอกให้เปิดไอ้เหี้ยแม่งด่าตายมอง
ไม่จะจบง่ายไหมเนี่ยฮะ
ใช่
ตอนสี่ทุ่มครึ่งนี่กูไปเนาะ อย่า
เฮ้ยมา
เอ้า แล้วปลามันก็หัวเราะแล้ววิ่งออกมากูก็งงทำอะไร
เดี๋ยวแล้วเราจะฟันมันได้ยังไงวะน่ะ
กูกดเข้าไม่ทัน
พี่เจ็บ
อัดมันกันในตู้ได้ไงวะเนี่ย
อุ้ยมันวิ่งมาแล้ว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  โดนแน่กูโดนแน่กูโดนแน่
เดี๋ยวแล้วมันเปิดตู้ยังไงนะ
ไอ้พี่เจ็บใครแม่งค้างพี่เจ็บกูอยู่ข้างนอกไว้ไอ้เหี้ย
อ่ะไปไหนแล้ว อ๋อห้องนี้มันห้องอันนี้ห้องหัวใจที่แล้วพี่ฟันกับปลาไปแล้ว
ตรงนี้มันควรจะมีหัวใจไม่ใช่ โอเคเราไปทางขวากำลังฟันกับปลาเลยว่างั้นพี่
พี่ฟันกับผมใช่ไหม
กันเราฟันกับปลาเลย
โคตรเหี้ยเลย
ทำไมเสียงตีมอยู่ใกล้ๆวะ
ตีนพี่ป่ะ <chuckles> เสียงตีนพี่ป่ะ
ดังตึกตักตึกตัก ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ตีมันดังมันก็สะเทือนเลยอะ แล้วใครอยู่ในตู้ไอ้ปลาไอ้
ไอ้เหี้ย
เหี้ยหน้ากากโจ๊กเกอร์ขึ้น
ด้วยเรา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 ด้วย
หัวใจกูเพี่จูน
ฟันเร็วฟันเร็วฟันฟันฟัน
ไอ้ด้านวางหลังนะ ตายแล้วตายแล้ว
เออ
ตายซะชิโง่
อะไรจะตายแล้วยังหัวเราะอีกอีนี่บ้างงอะไร
จำสแกร์กูไหมเนี่ย
โอ้โหสู้กับมันเด้อไอ้เหี้ย พี่เจฟเอาเลยพี่เราต้องการสิ่งนี้มานานแล้วกูไม่มีหรอกปานวารีไอสัตว์มีแต่ฟันหัวพ่อมึงไง
บอกเลยแมงมุมหน้าเหี้ยอย่างมึงอะกูก็ไม่เว้น
<laughs> ปีศาจตัวเมีย
สเปคกูเริ่มไม่ใช่คนแล้ว
สัตว์ประหลาดตัวเมีย
อ๋อติดใยติดใย
หัวปลาไม่หมุนติ้วติ้วเลยสัส
ใครตายวะน่ะ ป้าตายตาย่
ใช
Save your parent
เออ
ฆ่าซามา
เราจะช่วยพ่อแม่หรือว่าเราจะฆ่าอีหานี่ดี
ฆ่าไอ้เหี้ยกู เอาฆ่าไหมเอาช่วยดีกว่าไหม
ช่วยเราเป็นคนดีเราเป็นพระเอกไงเราเป็นพระเอก
ช่วยไหม ช่วยอ่ะ เราเป็นคนดีเราเป็นพระเอกเราเป็นพระเอก
พันเยอะอยู่นะไม่ใช่น้อยนะ
อ้าว
อ้าว เราช่วยเสร็จแล้วเราก็ไปกับมันเอง
เห็นว่าอีกคนนึงเพิ่มมาลงในคอลเลคชันของฉัน
เรียบร้อย
มันเป็นเรื่องง่ายที่จะหลอกลวง
ทำไมวะ
คุณถูกหลอกโดยอิโตรุ
โดนด่าไปแล้ว
หรือที่เรียกว่าซามะ
ป่ะ
อ้าว
ได้เตือนคุณแล้ว
สรุปกูเป็นคนดี
สรุปก็คือไอ้
กูเป็นคนดีก็ไม่ได้กูเป็นคนดีกูก็โดนไอ้เหี้ย
หลอกโดนหลอก ไอ้พ่อแม่เราตายไปแล้วนี่
เออ
ในเกมนั้นไม่ใช่ชีวิตจริง
รู้งี้กูฆ่ามึงนานแล้วไอ้เหี้ย